สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการโฟร์ตีฟินะครับผมนะช่วงเช้าเป็นเวลาที่ดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่อยากจะลดหน้าท้องนะครับนะเป็นช่วงที่ร่างกายเราไม่มีพลังงานนะครับมันเอาไขมันส่วนเกินนั้นมาเบิร์นออกนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นล็อกกิ้งนะครับตัวนี้ ผมทำขึ้นมาเองนะครับนะก็เป็นของเก่านะครับที่เขาได้ทิ้งแล้วก็เก็บมาทำครับใช้การกิ้งนะครับหน้าท้องเอานะครับอุปกรณ์ก็นี่เลยครับตัวรองหัวเข่านะฮะไปหากันมานะครับใน l a z a d าก็มีขายนะครับหรือว่าใครจะสั่งให้ผมทำผมก็จะทำให้ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีกิ้งหน้าท้องกันนะครับจับสองแขนประมาณนี้นะ ให้เรายึดให้แน่นนะครับสำหรับคนที่เริ่มนะฮะเริ่มต้นนะกดค่อยๆกิ่งลงนะครับนะค่อยๆกิ่งลงนะฮะรักษาหลังไว้นะฮะอย่าเอาอย่าเอาตูลงก่อนนะครับนี่นะไม่ได้นะครับนี่นะเอาตูลงนะครับให้เราทิ้งน้ำหนักไปดานหน้าครับเก่งท้องไว้นะครับ สำหรับคนที่เริ่มอาจจะลงแค่แค่นี้นะครับถ้าลงเยอะกว่านี้อาจจะไหลายไปข้างหน้านะครับก็ให้ดึงกลับเก็งของไว้นะครับนี่นะครับดึงกลับครับนี้พอเราเริ่มเริ่มมีกําลังนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆเริ่มเริ่มทิ้งไปเริ่มลึกนะครับลึกลงลึกลงทีละนิดนะครับ ข็เล่นไปเรื่อยๆนะครับทีนี้มันก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้นนะครับทิ้งไปให้สุดนะมันก็ดึงกลับมานะเ,เล่นก่อนอาบนาำนะฮะกี่ครั้งก,ก็ได้นะครับสำหรับผมก็คือเล่นจนหมดนะครับนั่นก็คือจะเล่น5ครั้ง 10, ครั้ง

I'm headed to the top, I'ma prove it. And baby girl, I like what you're doing. Your body's out of sight when you're moving. You look just like my type, so let's do it. You know I'll treat you right, let me prove it. And I could go all night. I'm sick of being nothing. All right. I'm gonna be something all with every breath, trust me, I'ma be the one at the top, you can't touch me. I need to find somebody like me who wants to be something. I bleed with every word coming, I would rather die than be someone who's nothing. I'm the type of dude who will not remain nameless. I'm the type of dude who is headed for greatness. I'm the type of dude who could really make changes. Cause I'm the type of dude that's becoming contagious. I'm the type of dude that will always be ageless. I'm the type of dude that will always feel shameless. I'm the type of dude that they say is fucking heinous Cause I'm the type ลองไปทํากันดูนะเพื่อนๆนะช่วงเช้านะครับผงว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนะหวังว่าจะได้เห็นความแตกต่างนะครับแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของเพื่อนนะครับในช่วงนี้นะครับมาเจอคลิปหน้าครับผมลุงเกียวชวนฟิตนะครับ Have a that will make me never had a doubt of the life that I'm making. Never had a doubt of the fight I'll be facing. Never had a doubt of the nights I'll be aching. Life is all about having you on your chest with me. Now I'll leave your ass in the street. Now I'll put your ass underneath.